วันนี้พี่เสือมีเพื่อนเล่นเยอะเลย
มีแว่นป่ะ ดูแว่นให้น้องด้วยดิ
สวัสดีครับน้องๆก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาว่ายน้ำนะคะ
วันนี้มาว่ายน้ำนะคะ เอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมลูก
มี ก็ได้จีวา
ขึ้นได้เปล่า โอ้ยเก่งเว้ยคนนี้เก่ง
เพื่อนน้องเสือเพื่อนมาเล่นน้ำกับน้องเสือเพียบมากเลยค่ะนี่ไง
<laughs>
โดนน้องเสือ จริงเหรอ นั่นแหละน้องเสือสามล้านไม่ดี
เดี๋ยวกัน
เสือสวัสดีน้องๆก่อนเร็ว
แล้วพี่เดียชวนสวัสดีน้องๆแล้วเร็ว
สวัสดีเลย สวัสดีค่ะ
เอา
น้องเสือไม่พูดเลยวันนี้ เพิ่งตื่นนอนน้องเสือตื่น
เขินเหรอเสือเพิ่งตื่นนอน
ล้างหน้าก่อนนะ ว่ายน้ำสนุกมากสระลึกด้วย ว่ายไปดีกว่า
เสือขึ้นแล้วพี่เสือขึ้นแล้ว วันนี้เขาไม่พูดนะโอ้โห วันนี้เขาไม่พูดนะเขาโชว์อย่างเดียวเลยนะใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้เขาไม่พูดนะเขาโชว์อย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวดูพี่ดำน้ำนะ โอเคโอเค เฮ้ยน้ำเข้าปาก
ไปจับขอบสระ
เอาคุยไหมเนี่ย
จับน้องพลอย
คุยไหมลูก
จับน้องพลอยเดี๋ยวพี่จะเล่นเดี๋ยวจับน้องพลอย
เดี๋ยวมาจับพี่มาเดี๋ยวมาจับพี่
ไม่จมเหรอลูกมันใส่ชูชีพอยู่
ไม่จมไม่จมไม่จมนะลองปล่อยตัวก่อน
ถ้าไม่คุยไม่คุยแม่จะเอาน้องลงน้ำแล้วนะแม่ไม่ถ่ายแล้วนะ
อ่ะไม่จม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  ไม่จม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 แป๊บนึงฟเดียวเกาะฟังก่อนเกาะฟัง
วันนี้อารมณ์บัดจอยกะ <laughs> วันนี้อารมณ์บัดจอยกะ ฮะอารมณ์จอยกะวันนี้
ตามพี่มาไปมาตามพี่มา จับมือพี่มา
นี่ไงพี่มาเล่นด้วยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย น่ะไม่เห็นกลัวเลยเพื่อนไม่เห็นกลัวเลยทำไมกลัวชูชีพอยู่ไม่จมเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูพี่เดียวพอเดียว
นี่พี่เดียว่ายน้ำ
พี่อยากกระโดดอ่ะ
หนูเสือว่ายน้ำ
เดีย พี่อยากกระโดดว่ะ
ไปกับพี่หน่อยไปกับพี่หน่อย
กระโดดดิ ฮะ
ไปกับพี่หน่อยพี่อยากกระโดด
ไม่เอาไม่กระโดด
ไม่พี่จะกระโดดคนเดียว
อันนี้หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊ง
อันนี้ลูกน้อง
อันนี้ลูกน้อง
ลูกน้องเพียบเลย อ่ะกระโดดเร็วดิเต้น
มา
หัวสวัสดีหน่อยแล้ว อ่านกล้องมาให้นิตินหน่อยโอ้โห
วันนี้เขาไม่พูดไม่จา
การ์ด ไม่ต้องกลัวครับ นี่ไม่ต้องกลัวดูพี่ เดวมาเดวมาเดวครับดูพี่ มาเดวดูนี่
เดี๋ยวดำน้ำนี่หายใจลงหายใจ
แม่จะไปเอาน้องลงน้ำนะ
ครับ
พาน้องลงน้ำนะ
เสือครับฝึกเพื่อนได้ไหมครับลูก
ลงไหม ลงไหมมา ลงไหมมา
คนเดียว
ลงไหม มา เออ มา อ่ะนะเดี๋ยวน้าพาลง มากอดคอเลย
เพื่อนว่าไม่เป็น เพื่อน
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่ไงเกาะน้าอยู่เกาะน้าอยู่ปะ
โอ้ยกันไม่ต้องกลัวอุ้ยประเดี๋ยวลอยได้แล้วเก่งจังเลยวะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเกาะน้าอยู่
ไปกัน
มาพี่ดิมาหาพี่ดิมาหาพี่ว่ายมาหาพี่ดิว่ายมาหาพี่ดิ ว่ายมาดิ
ไป
เออเก่งแล้ว
ไปเล่นกับพี่ไปเล่นกับพี่ คนนี้ชื่ออะไรนะ
สกัด
ฟากัสฟากัสฟากัส
ประกาศครับ
นี่ไงนี่ฟากัสหาพี่ฟาเดียแล้ว
มาเนี่ยว่ายได้ว่ายได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับจับพี่จับมือพี่ไว้
นี่ไง นี่พาน้องเล็กน้องเล็กลงน้ำใช่ไหมลูก
น้องเล็กกลัวน้ำ
เนี่ย <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวปะปะ เล่น อุ้ย โทรศัพท์เปียก อุ้ยมีคนตามเรา มีคนตามเรา เอาเมื่อกี้น้าเอาบอลมาให้ไปไหนอะบอลอยู่นู่นนะ <laughs> มาแล้วตามมาแล้ว
เดี๋ยว
ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
มาจิ้มมาได้มาดำมาดำ
ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
มาดำ
ถึงไหมถึงไหม มา นี่ มา อ่ะเร็ว อ่ะ จับไหม ไม่จับแล้วเนาะ เก่งแล้วว่ายน้ำได้แล้วเนาะ ให้แม่จับน้องเนาะ เออ
มือจะดำ
ยี่
อีสองคน
<laughs> ไป
จะไปฝั่งนู้นต่อ
ตีขาสิ ตีขาเหมือนพี่ ตีขาเหมือนพี่นี่ ตีขา
ช่วยช่วยช่วยดำเต็มให้ได้ มาดำเต็มให้ได้
ขี่ไปเลยอ่ะ แต่ถือว่ากล้านะ แต่ถือว่ากล้านะ ปลาฉลามมาแล้ว
ขนม
พี่ก้ามาถ่ายให้หน่อยดิ พี่กดไปแล้ววิดีโอ อ่ะมา
หนูก็ต้องไอ้หน้าอีกนะมันต้องเข้าตาหนู
ไปเลยไม่จมไม่จม
นิตี้ไปไหนนิตี้เอาไว้ให้น้องดิ มามีแว่นปะล่ะ
ไป โอ้ย
เห็นไหมไม่จมเลยเห็นไหมไม่จมเลยเห็นปะ
ไม่กอด
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
กอดแม่เขา
ตีขาแรกๆตีขา ไหนใครเอาแว่น ใส่ให้น้องดิ
<laughs> ชอบชอบ มามืดไปหน่อยเนาะนิก้าเนาะ มาแบบมาช้า